เปิดทรัพย์รับโชคลาภเปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำแล้วชีวิตดีมีแต่สุข จากซวยกลายเป็นรวย ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เปิดทรัพย์รับโชค เปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ เก้า วิธีสวดมนต์ที่ทำแล้วชีวิตดีมีแต่สุข จากซวยกลายเป็นรวย เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าตอนนี้ชีวิตของท่านกำลังตกต่ำ ย่ำแย่อยู่ ขอให้ท่านที่รีบทำสิ่งต่อไปนี้ แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มีเงินมีทอง กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าท่านทำสิ่งต่อไปนี้ ก็จะทำให้บุญบารมีที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ปรากฏผลให้ท่านมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะ และวันนี้เราได้นำเรื่องของวิธีการเปิดทรัพย์รับโชค เปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ เก้า วิธีสวดมนต์ที่ทำแล้วชีวิตดีมีแต่สุข จากซวยกลายเป็นรวย ที่ท่านควรรู้ จะได้ไม่พาชีวิตตกต่ำ ไม่พบเจอแต่เรื่องแย่ๆ ทำมาหากินคล่องตัวขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ หนึ่ง ก่อนสวด ให้เลือกเวลาและสถานที่ที่จะมีสิ่งรบกวนน้อยที่สุด เช่น ห้องนอนของตัวเองในเวลาก่อนนอน ห้องนอนของตัวเองในเวลาตื่นนอน ไม่จำเป็นต้องไปถึงวัดก็ได้ เพราะการทำความดี การทำดี ทำได้ทันที โดยไม่ต้องเลือก ไม่ต้องรอค่ะ สอง ขจัดความคิดและจิตใจให้ปลอดโปร่งที่สุด อะไรที่ทำให้คิดมาก จิตตก รู้สึกแย่ โกรธเคือง โยนทิ้งออกไปก่อน ถ้าไม่พร้อมจะสวดจริงๆ อย่าเพิ่งสวดมนต์นะคะ เพราะการสวดมนต์เพื่อหวังที่จะลบความรู้สึกแย่ๆในใจ ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นค่ะ สาม ความยาวของคาถาไม่ได้การันตีว่าชีวิตจะดีขึ้นจริงๆ สำคัญคือคาถาที่เชื่อมสมาธิให้กับตัวของเราได้ สามถึงห้า นาทีเป็นอย่างต่ำค่ะ เช่น สวดอรหังสัมมา บวกคาถาชินบัญชร สวดอรหังสัมมา และอิติปิโส บวกพาหุง ชินบัญชร สุดแท้แต่ที่จะเลือกมาสวดกันนะคะ เพราะคาถาทุกบทล้วนมีความหมายที่ดีค่ะ สี่ ระหว่างสวดห้ามคิดว่าจะต้องได้ลาภยศหรืออะไรก็ตาม ต่อให้คาถานั้นมีความหมายถึงลาภยศสรรเสริญอยู่ก็จริง เพราะฉะนั้นทำให้เราหมกมุ่นยึดติดกับกิเลส สิ่งที่ทำต้องทำเพื่อสมาธิและจิตให้ว่างเปล่าบริสุทธิ์ พร้อมแนวคิดอะไรใหม่ๆดีๆ เพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยค่ะ เพราะคิดดีทำดีเป็นรากฐาน ก็ได้รับสิ่งที่ดีๆค่ะ ห้า ไม่เกร็งควรอยู่ในท่าที่สบาย ขัดสมาธิก็ได้ พับเพียบก็ได้ แต่ก็ให้เป็นท่าที่สามารถอยู่นิ่งได้นาน ไม่ปวดทรมาน ไม่เหน็บชา จนถึงต้องขยุกขยิกบ่อยๆ ให้เสียสมาธิค่ะ หก เคล็ดลับการนั่งสวดมนต์ไปจนถึงนั่งสมาธิคือ ควรนั่งให้หลังตรง ไม่ค่อมตัว ไม่แอ่นตัว เพื่อเปิดทางเดิน ทางเดินหายใจให้โล่ง พร้อมรับลมหายใจที่ไหลเวียนได้สะดวก ผลพลอยได้จากการนั่งหลังตรง ไม่เพียงแต่สมาธิที่ดี แต่ยังได้บุคลิกภาพที่สง่างามด้วยค่ะ เจ็ด ในขณะที่สวดมนต์จะเปล่งออกเสียง ขอให้ปากได้ขยับตามบทสวด แบบชัดถ้อยชัดคำ อย่าบ่นงึมงำ ไม่ได้สับ เพื่อให้รู้ตัวว่ากำลังสวดมนต์อยู่ในขณะนี้ ปัจจุบันนี้จิตไม่ได้ล่องลอยไปไหนค่ะ ในทางความเชื่อการสวดมนต์ให้ชัดถ้อยชัดคำ ก็เพื่อให้พระท่านได้รับรู้ว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไร ท่านจะได้รับ ได้ประทานพร ได้ถูกค่ะ แปด สวดมนต์แล้วอย่าลืมนั่งสมาธิเพื่อภาวนาแผ่เมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และสิ่งที่มองไม่เห็น ใครหรืออะไรก็ตามที่มีผลต่อชีวิตเรา ทั้งในด้านดีและด้านร้าย ทั้งในด้านที่เป็นมิตรและเป็นศัตรู ขอให้พยายามนึกเรื่อยๆ การกล่าวขอบคุณ ขอโทษ และให้อภัย อโหสิกรรมพวกเขาในขณะที่หลับตาด้วยนะคะ เก้า หลังจากสวดมนต์จบแล้ว พยายามดัดนิสัยไม่ให้ตัวเองผิดศีลห้านะคะ เราขอแนะนำเลือกปฏิบัติตามแต่คุณจะสะดวก อาจจะไม่ทำทุกวัน แต่ขอให้สม่ำเสมอจนเป็นนิสัย สุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ ผลตอบแทนที่ดีจะเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะ มหากุศลแรงกล้า สวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมก่อนนอนทุกคืนนะคะ ลดกรรมทำให้รวย ยิ่งสวดยิ่งดีค่ะ เห็นผลทันตา บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรมก่อนนอนทุกคืน ลดกรรมทำให้รวย ยิ่งสวดยิ่งดี เห็นผลทันตาค่ะ ในชีวิตของคนเราเวลาที่มีความสุขได้โชคลาภได้อะไรอะไรก็ต้องการมาจากที่ผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์พบกับอุปสรรคต่างๆไร้คนช่วยเหลือไร้คนเหลียวมอง มองไปทางไหนก็มืดมน เหมือนไม่มีอะไร หรือเหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ รวมถึงมีปัญหา ความเดือดร้อน รู้สึกว่าจะมีเข้ามาอยู่บ่อยๆ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด โดนเอารัดเอาเปรียบ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ปัญหาเหล่านี้ในเรื่องของความเชื่ออาจจะเป็นวิบากกรรมที่เราเคยทำไว้แต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้ ที่ส่งผลให้ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีแต่ปัญหาต่างๆเข้ามารุมล้อม หากคุณเป็นอย่างนั้น ต้องฟังก่อนนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ฟังจบอย่าเก็บไว้คนเดียว ช่วยแชร์ บอกบุญเพื่อเป็นมหากุศล เรื่องมีอยู่ว่าจากประสบการณ์ในการสวดบท สวดขอขมา เจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรม ปกติคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนจะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะ กราบสามครั้งแล้วนอนเลย ก่อนปีใหม่ ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้ลองสวดมนต์บทขอขมาอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรก ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่คิดว่าเป็นบทที่น่าสวดดี แต่พอสวดหลายๆวันต่อมา และสวดต่อเนื่องนั้น มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากสวดเสร็จ คืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพู แดง มานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจแบบอธิบายไม่ถูก คุยกับแม่ แม่ว่าคงเป็นเจ้ากรรมนายเวร เขามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดนั้น ให้กับเพื่อน พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ บอกเธอว่าเขากำลังไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดมนต์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อใครสนใจอยากจะสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมค่ะ บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัตวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณ ภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริง หรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ